แต่งที่ไหนเนี่ย
ราชบุรี
ฮะ
นนท์เอ้ยอะไรนะสมุทรปราการปะคิว
แจ้งมานะ
เฮ้ย
แจ้งวัฒนะ
ทำไมมันไปไกลจังอ่ะ
แต่งอะไรแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
แต่งที่เมืองทองเหรอ
The Hall ค่ะ
เดี๋ยวพออะไรอ่ะ
เป็นแบบ
เป็นสถานที่จัดงานแต่ง
เป็นแบบสถานที่จัดงานโดยเฉพาะนะ เขาจ้าง
Impact แม่
อืม
Impact Arena
Royal Jubilee
เลิศเนาะ
โอ๊ย หลุดแน่
แล้วคุณพี่ล่ะ
ไปแล้ว เขาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
อ๋อเหรอผมมันเพื่อนเจ้าสาวป่ะ
เหอะ
อ๋อเจ้าสาวไม่รู้จัก
เราเป็นแขกเฉย
รู้จักแม่
รู้จักแต่ว่ามันเราไม่ได้แบบ ว่านั่นเขา ก็เลยไปในนามแขก
ธีมสีอะไรเนี่ย
Colorful
ฮะ
อะไรก็ได้ colorful สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้
นี่แม่ไปด้วยได้เลยดูแต่งตัว
เอ้าแม่ไม่ได้ไปเหรอ ถามจริงนี่คือแต่งตัวไปไหนอะ
อยู่บ้าน
ตั้งแต่เช้า
ถามจริง
เออ
คุณพระ นี่ก็ไปด้วยแล้วเนี่ย โอ้ my god ไปไหมล่ะเราพร้อมกับใครเลยนะตอนเนี้ย
พี่แพรมาปะ
อะไรนะ
แม่
อะไร
เต็มมาก
พอดีปวดขา
หืม
น้องนนท์ขอให้มีความสุขลูก
อ้อ
เข้ามาก็อวยพรให้
คนจะว่าแม่นะแม่แย่วันนั้นนะ
คนขำแม่ เลิศสิคะไม่งั้นจะเป็นแม่ลีได้ไงคะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดมาเป็นแม่ลีกันได้ง่ายๆนะคะ
อะไรนะคะ
เปล่า
จุ่มดู ชุดเป็นไงจุ่ม รู้ว่าเขาจะไปงานแต่งงานเราก็ต้องแต่งตัวเหมือนเขาวันเนี้ย แต่เราแบบไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยแข็งแรง
เมื่อกี้ยังบอกสุขภาพแข็งแรง
อยู่บ้านไหน
เนาะ
อยู่บ้านไร อะไรต่าง
ฉันนอนเร็ว ตื่นเช้าสุขภาพแข็งแรง
อืม
แต่ว่า
เออไม่คุย
ล่าสุด สุขภาพไม่แข็งแรงแล้ว
เขาไม่ดีแล้วตอนนี้ ไม่ใส่ส้นสูงเยอะไง
ไม่สวย
อย่างเงี้ย
เนาะ
ก็มีแบบก๊อบแก๊บบ้าง
ผิวเอ้ยไม่ค่อยดีก๊อบแก๊บ ปวดตอด
แม่
อุ้ยเอ้ย
เออ
เออเออ
สุขภาพไม่แข็งแรงเนาะ หมุนเยอะ
โอ้ ย
ตรงเนี้ยเป็นตรงที่หากินมากเลย
ตรงอะไร
ทำตรงเนี้ยได้งานเยอะมากเลยตรงเนี้ย
แม่อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเส้นนั้นมันหาย
เนี่ยเหรอ
ปัดแก้มยังจุ่ม
ยัง รอไอคิวอยู่
ฉันปัดให้ก็ได้มีน้ำหมากไหม
ยี่ต้อง
เลยรอไอคิวอยู่มาไอคิวมา
เดี๋ยวรอก่อนนะพี่ตุ๊กกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาใช้น้ำหมากก็พอแล้ว คิวดูนะคิวนะ ทาปากไม่ได้เลยอ่ะ
รอดเนาะ
เดี๋ยวจุ๋มไปเอาแป้งจุ๋มก่อนแป๊บนึง
นี่ดู
สวยมากเลยอ่ะ
ไปเอาแปรงดิ
เออจะได้แบบ
จุ๋ม
ดีกว่า
เดี๋ยวไปใหม่แล้วนี่ดู
ไม่ต้องใช้ ค่ะ
จะได้ไม่ต้องใช้ของคิว
เดี๋ยวจะไปทำด้วย
ไปไหนคุณหญิง ไปเอาแป้งก่อนนะคะ
ไปใช้แสง
รถ
กำลังเครียดเรื่องชุดสีส้มขาวอยู่เนี่ย ไปโรงพยาบาลคุณพีทเนี่ย ทำไงดี
นี่ไง
อุ้ยไม่เอา ไปกับอ้ำนะ อ้ำอภิชาติ จะทำไงดีอ่ะ แล้วพี่
ตัวทำแล้ว
แป๊บนึงช่อหนึ่ง
ปูเอารูปเกาะอกไปไว้ในโบชัวโอ้โห healthy อ่ะ พี่ปู หวังดี
แม่ใส่คอนแทคยัง
ยัง
มันเป็นอะไรเหรอฮะ ถึงเครียดขนาดนี้ฮะ
ใครเหรอ
เนี่ย
คุณหนู
เป็นไร
เขาอาบแดด
เออ
ที่เขาชอบนอนกลางแดด
แม่เรียกชื่อเขาดิ
อะไรนะ
แม่เรียกชื่อเขาดิ
จำไม่ได้
เป็ด
เป็ด
จ้า
คุณเชื่อเลย
ตอนเย็น
แม่นอนไวไม่ได้ช่วยเรื่องความจำเลย
เบลปะคุณซื้อไหม
งง
แปลง
แตงจิ๋วมณีแจ่ม
ถ้าฉันไปด้วยนะพรุ่งนี้จะตุยเลย
คิดไปเองปะ
เราค่อยกลับมาเก็บเราของอะ
ก็เก็บ เก็บเลย แล้วเราดู เปลี่ยนชุด
โอ้ย
เธอก็ลงไปเก็บ
รู้ยัง
เธอก็ลงไปเปลี่ยนชุด
ชุดตัวยังไม่รีดด้วยซ้ำ
เราไปเปล่า
กระเป๋าไอ้นั่นเหรอหรือกระเป๋าใบอื่น
ตัวไปเปล่า
ไม่
ตัวไม่ได้ไป
อีทองนั่นแหละสวยแล้วคุณ
ไปเหรอ
ไปชุดนี้ละแม่ อายคนปะ
มีกระเป๋าใบไหนอีกนะคิดก่อน
ปุ๋ย
ไอคิวมา
แม่นี่ไปเปลี่ยนชุดแดงไปได้เลยนะ
ไอคิวยังไม่เสร็จเนาะ
ไม่มาเลย
ไปกับปู
โทนส้ม ไม่สวย ขาว
โทนส้มเหรอ
จะได้ไม่ต้องไอคิวจะได้ไม่ต้องเนี่ยล้างแปรงไอคิว
ชมพู
ไอคิวไม่ได้ซีเรียส
โทนส้มขาวแล้วผม
บอก
ไอคิวไม่ได้เป็นสิวง่ายๆออกแต่งหลังไม่อยู่
ฮะ
โทนส้มขาวเหรอ
หมายถึงอะไร
งานแต่งเขาอะ
เปล่าหนูคิดของหนู
คันลูกฟู
เดี๋ยววางแก้วตรงนี้ เดี๋ยวน้ำมันเข้าไปในที่ใส่เครื่องประดับ
กำลังมองอยู่ว่าจุ่มจะปัดแก้มสีอะไร
กินไม่มีเหรอ
พี่จุ่มเอาแปรงมา อะไรจุ่มมีแปรงตั้งเยอะหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่ได้เอามาแปรงแน่นๆไม่ได้เอามา
colorful ก็สีแดงแล้วเนี่ย คิวคะ
ค่ะแม่
colorful สีแดงแล้วนะ
ได้สิ
ใครอะโทรศัพท์ใครอะ
ตัว
มือคิวเย็นเลย
หนาวพี่จุ่มตรงนี้
เสือ ฮัลโหล
เงินก็สวย
มึง
ว่า
ไหนบอกจะออกแล้ว
อืม
เขามาออกแล้วไม่มีอยู่จริงตอนนี้
มันไม่มีอยู่จริงลูก
ไหนขอดูพี่คิวหน่อย
รอแป๊บนึง
คือตอนนี้คิดถึงเสือนะที่แกแต่งหน้ามาก
ยัง
เหนื่อย
ไหนเฮียขอดูหน่อย
แป๊บนึงนะ
แล้วโทรหาพี่คิวไม่รับ
ใช่เหรออ๋อ อ๋อปิดเสียงอยู่
ทุกคนว่าหนูต้องเติมอะไรไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว
รองพื้น
เลยเหรอ
แล้วบ้านอยู่ไกลกันยังไม่ออกมาคือเส้นลาดพร้าวรถติดสะพรึง
เราไม่ได้ผ่านลาดพร้าวเนอะ
ไม่แน่นะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เราไม่ผ่านลาดพร้าวไปทำไมลาดพร้าวอ่ะ
อ้าวแล้วแม่วิ่งเส้นไหน
ดอนเมืองไง
อ้าวแล้วดอนเมืองไปทางไหนไม่ผ่านลาดพร้าว
ก็โทรเวงไงเจ๊
ไหนคิวบอกทางเสร็จแล้วเหรอ
ยัง ขอไฮไลท์ให้หน่อย
ยายจุ่มแต่งหน้าลุกอะไรเนี่ย
นึกไม่ออกแล้วว่ามีกระเป๋าสีอะไรบ้างอะ
ลูกัดมีไอคิวจดไปอยู่
ให้คิวเขียนให้คิวแต่งให้
คิวคิดดิ
แป๊บนึงแม่
อันนั้นแหละถูกต้องแล้วพี่จุ๋ม
ผมใส่ชุดอะไรอ่ะ
นี่ไงชุดสีนั้น
นี่ไง
ไหนพี่คิวอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงชีกำลังง่วนเชียงอยู่
คิวเปิดดิ ข้างบนนี้เป็นยังไงอ่ะ
ทรงผมซิกเนียเนี่ย
อืม
หืม
พี่แบบ
เรื่องเครื่องแต่งตัวในตู้ฉันไม่ได้แล้วคน
แม่สวัสดีครับ
อุ้ยตายดูดีมากเลยเสือมัน
ไม่จุ่มนะ
ดูแบบธรรมชาติ
นะ
natural
ธรรมชาติ natural เลยเหรอแม่
หลับตาได้ไหมคะ
กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะ
เสือไปบ้าง
พี่จุ๋มแต่งเป็นคนแต่งหน้าแล้วน่ารักเนาะ
น่าจะครับแม่
อืม
เนาะ
น้องอะไรนะพี่คิว
ไม่ฉันบอกว่าจุ๋มเป็นคนแต่งหน้าแล้วน่ารักแบบ ดูดิ
หน้าเขาไม่เคยมีเครื่องสำอางเขาเลยไม่ได้สำอาง
น้องมันเลยแบบ
ไหนอะพี่จุ๋มอะ
เยอะแบบ
ฉันปัดแก้มให้อยู่แบบนึงสิ
อะไร
IQ Makeup
เออไอคิวเมคอัพ
IQ Makeup
แม่ลีไม่ได้ไปแต่แต่งตัวมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
แม่ไปไหนครับเนี่ย
ชุดอยู่บ้านเบาๆสปอนเยอะ
อือหือ ผมขนาดนี้นอนยังไงก่อน
โอ๊ย
ตอนนี้เขาเปลี่ยนลุคเนี่ยงานเยอะมากเลยรู้ป่ะ เสือ
ล่าสุดที่แม่ให้ดูแม่ไปมาแล้วเหรอคะงานอะ
พี่ผม
เดี๋ยววันที่30งานกับพี่อ้ำคุณอ้ำ
พี่คิวทำทรงแบบเหมือนวันนั้นอีกแล้วที่หนูไปแต่งให้ที่โฟร์ซีซั่นอะ
ใช่ก็ตัวทำ แล้วฉันใส่ชุดที่ Four Seasons ด้วย
อยากอ่านมากเลยจุ๋ม
อะไรคะ
ชุดส้มมันนั้นเหรอคะ
ใช่จ้า
อ่านมองไม่เห็นไม่ได้คุณแว่นมาอุ้ย
แต่หน้าไม่เข้ม
พี่จุ๋มใส่ชุดอะไร
แต่หน้าไม่เข้มแบบวันนั้นนะ
ได้แว่นมาแว่นดีมาก
พี่คิวก็ไลฟ์เหรอ
สปอนมาให้
ไม่ไร
รถ ชุดนี้ก็ไปได้นะเสือชุดนี้ไปได้ไหม
ไปได้ค่ะแม่สับขนาดนี้
หรอ นี่หรอ
วิสนุก
หรือวันอื่น
พี่คิว
อุ้ยเข้าสวยเลย
เนาะ
เออสวยจบ
เออ
หรอ
สวยเลย
จริง ที่บอกเหมือนหิ้วกระเป๋าเดลล่า
ฉัน
หยุด
ก็คิดใครอยู่
มันคล้าย
อุ้ยชุดพี่บุ๋มน่ารักนะเป็นแขนตุ๊กตาด้วยอ่ะ
พี่จุ๋มหลับตาหน่อยได้ไหม
สีโอรสสวย
มันคล้ายอ่ะ
เขาไม่ได้ใส่ชุดนี้อุ้ยเสือ
น้องแมวไหม
พูดจา
น้องให้สัก
หรือน้องแมว
อุ้ยแว่นใหม่ค่ะ
มีแนวไหมหรือมีไปไหนอีกนะนึกดิ
เห็นขาอ่อนแล้วจริงเหรอ
ถ้าไม่อันนี้ก็ต้องเป็น
คิว
LV ปราสาทพระราชวัง
เบื่อแล้วก็ถาม
กุชชี่
ชาแนลขาวไง
กุชชี่ไหน
ชาแนลขาวไง
กุชชี่ไม้ไผ่
อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้
ชุดเหรอ โตอะ
แต่หนูว่าอันนี้น่ารักจริง
จริงเราเห็นขาอ่อนเหรอ
ใช่แต่น่ารัก
ไปงานแต่งค่ะ
ชาแนลสีน้ำเงินก็เข้านั่น
สีเงินเหรอ
เออสีน้ำเงินน่ะ
สีเงินหรือน้ำเงิน
สีฟ้าน่ะสีฟ้าน่ะ
ๆสีฟ้าไม่เข้า
จัดไป
เข้า
หรือเอาชาแนลสีเงิน
พี่ผมจะใส่ accessory สิ
อืม
อ๋อชุดชมพูนี้ใช่ปะ ทาด้าพี่พีทไหมล่าเพชรอ่ะ
เพชรเงินน่ะเนาะ
อืม
ไม่เข้ามันมีดำ
กลับมานอนนี่ป่ะ
ไม่ไปออกงานจริงจังไม่เคยได้แต่งหน้าให้แม่เลยอะ
ไหนมา
หืม
หลับอีก
คุณอ้ำอภิชาติ ออกงานกับคุณอ้ำแบบอภิชาติวันที่30 มกรา โรงพยาบาลเกษมราษฎร์
จ๋า
แม่
พี่คิว
แม่แป๊บนึง
จ๋าเออไม่น่าเลยค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่อะ
แต่งหน้าให้พี่จุ๋ม
ผม
อ๋อคิดว่าเสร็จแล้ว อ่ะแม่แล้วทำไมใส่แว่นอันเนี้ย
เขาให้มาใหม่ แว่นสายตาดีมาก แว่นแบบเนี่ยของไอเนี่ย Perfect ดีมาก
โอ้ยไปเปลี่ยนซุปก่อน
ดี
อุ้ยไปเรียนแต่งหน้าดีกว่าเผื่อจะได้ตกงาน
หืม
อย่างน้อยก็แต่งให้
มีใบนี้ก็เข้าเนี่ย
อย่างน้อยก็แต่งให้บุ๋ม
สวยอ่ะ
พี่จุ๋ม
หืม
เนี่ย
เออแม่ก็ไปเรียนเพิ่มดิ
ไหน
จะได้ทำ
อุ้ยสวยอ่ะจุ๋มสวยมาก
เข้าเออ เหรอ
ไหนพี่จุ๋มขอดูหน่อย
เดี๋ยวนะ
จริงๆ
แต่งไม่สวยแล้ว
ใช่ไหม
คิวที่กันไปขึ้นยังพี่จุ๋ม
หืม
คิวที่กันให้มันนั้นคืนยัง
ยัง
อุ้ยสวยอ่ะ
คุณจุ๋มปล่อยผมป่ะวันเนี้ย
อุ้ยสนุกอ่ะ ตายห่าละ
พี่แล้วพี่คิวแต่งปัด
อ๋อ
shimmer ให้พี่จุ๋มป่ะ
ตัดดิแป๊บนึงดิ
มีเซอร์ไพรส์วะ
ไม่ยัง อยู่ตรงกลาง
IQ Makeup
คิวแล้วคิวกลับมานี่ป่ะเนี่ย
กลับค่ะแม่
คืนนี้นอนนี่กันเหรอ อาจุ๋ม
นอนบ้านค่ะแม่
หานอนนี่เหรอคะ
อะไร
เป็นไง
สวยมากพูดตรง
ไหนถามไหม
ไหนอะพี่จุ๋มขอเบิ้งน้ำ
สวยไหมพี่หญิง
อืม
ป้า
สวยปะ
หน้าเก่งอยู่นะ
ผมสวย
อ่า ตรงกับนาร่า เพราะฉะนั้นพี่จุ๋มต้องปล่อยผมลง
แล้วจุ๋มต้องไปทาปาก
คิว
แต่ยังไม่
ผมทรงนี้อีกแล้วทำไมไม่
นิดนึง
สวยลูก
รวบตึงไปเลยแบบแม่ลี
ไม่ฉันขี้เกียจลงผิว
อ๋อปล่อยบางๆอย่างนี้เหรอ
เออ อันนี้พูดจริง
จุ๋มไปดึงหูให้บุ๋ม
ตอนแรกมันจะรวบให้ฉันฉันบอกว่าไม่เอาฉันขี้เกียจลงผิว
งานมันจัดที่มันชื่อว่าอะไรนะครับแม่
เสร็จยังไอคิว ของฉันเสร็จยังไอคิว
อ่ะ เสร็จยังเดี๋ยวจะทำให้อีก สนุกอ่ะ
ที่จัดงานเขาชื่อว่าอะไรนะครับ
อ่ะ
Colorful
สวยสีนี้
เสือไปปะเนี่ย
หวานเวอร์
ว่าจะครับแม่
ฮะ
โอ้โหว่ามันทำไมมีคำมีว่าจากวะ
ไปแต่ คือชุดมันไม่ได้มันไม่มีสูตรมันมีนะแต่ว่ากลัวมันเต็มเกินอ่ะ
โอ้ยอุ้ย
ถ้าใส่เชิ้ตกับกางเกง
สวยไหม
สวย
แต่
อะไร
นี่เดี๋ยว
ขอใต้ตาอีก
ได้ไหมเป็นรองเท้าผ้าใบได้ไหม
ค่อยไปเติมปากเอา
ยังไม่เสร็จ
เติมปาก
อันไหน
สีเงิน
สีเงิน
ไม่เอาเงินนี้
อุ้ยแต่ อันนี้สวยเอออันนี้ไม่เอาถ้าจะเอาอันนี้สวยกว่าเอออันนี้
ไม่เอา อันนี้แหละ
โอ้ยไม่เอานี่ลูก
สวย ไม่อันนี้มันขึ้นนะ
นี่นี่นี่
ไม่เอาพี่ผมถือบ่อยมากตอนหนูไปเปิดย้อนรูปดูอ่ะ
ใช่ อันนี้มันขึ้นนะคุณบุ๋ม อีเพชรเนี้ย
โอ๊ะ หาใบใหม่
ว่าแล้วก็ลงกันเลยนะหมดเวลาแล้ว
แม่เพชรนี่คือเพชร Beauty Gem นะไม่ใช่กระเรียวกระลาด
อันนี้ขึ้นนะคุณบุ๋มจริงๆ เห็นไหม
นี่ตายละปูอ่ะ
สวยสวยอันนั้นแหละ
สวย
ใช้หน่อย
อร่อยแน่
พี่คิวครับ
จ๋า
เขาเขียนว่า The Hall Gallery อะไรนี่ใช่ไหมครับ
สวยสวยนี่สวย
ใช่ใช่
ที่ตรงวิภาวดีใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อจากหนูไปไม่ติดประมาณ 17
ต้องใส่แหวนเพชรได้เนาะ
เพชรได้เพราะว่ามันกึ่งกึ่งเงินเงิน
นาที อุ้ยโป๊เปื่อย
ไอคิวขึ้นเบ้าตาสวยอยู่นะ
คุณชอบแต่งตา
โอ๊ยกาแฟเปียกกระโปรง
อะไรนะแม่
กาแฟเปียกกระโปรง
แล้วเขาใส่โทนส้มกันหมดเลยเดี๋ยวดูกางเกงสีน้ำตาลดีกว่า
นี่ไงฉันใส่เนี่ยคล้ายๆตัวเลย
พี่จุ๋มสีอะไรครับ
นี่เลยเทาๆเอ้ย น้ำตาลเทาๆอุ้ยแหก
อุ้ย
น้ำตาลเทาๆ
แม่กะว่าจะได้ออกจากบ้านประมาณกี่โมง5 โมงครึ่งไหมครับ
เครื่องเพชรออกมาสิ
แบงเพชร
นัดยากแล้วหาชุดก่อน
ลูกแม่หน้าตกปะ
ใส่นาฬิกาก็สวยนะคุณหญิง
ค่ะแม่
อะไร
นาฬิกาทองอ่ะคุณบุ๋ม
ลูกแม่หน้าตกปะ
ไม่น่าตกเพราะว่าไม่รัก
ตื้อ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 
รักลูกทำอะไรก็ทำไปเถอะมันเป็นตัวของเรา
คันหัว
อ๋ออะไรวะ
เนาะ
แต่ว่าอะไรเกี่ยวอะไร
เสือดูเสือกระยิบตา เสือดูแล้ว เหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนลูกน้ำมาเลยนะทำหน้าแบบนั้น
พี่จุ๋มขอเครื่องเพชรหน่อยค่ะ
โอ้ยคิวนี่ฉันก็เดินกลมกลืนแบบพวกเธอได้เลยนะ
อืมกลุ่ม
แต่ท่านี้ก็เก๋นะ
กลมกลืนไหม
แบบนี้เก๋
เอ้ยเปลี่ยน
อืม
ไปแต่งตัวก่อนนะคะแม่
ไปเลยควรจะไปตั้งนานแล้ว
ใช่ปะ
ครับ
ไปเลยควรจะไป
กำไรใช่ไหม
นี่ก็เก๋อยู่นะ
สร้อยเอาปะเนี่ย ไม่เอาน้อง
ไปเลยควรจะไปตั้งนาน
ไปนะ
หนาวมากอ่ะอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้ว
เหมือนเมืองหิมะเลย
อย่าไปชนกับคุณแม่
ก้มเยอะไปนี้คอเสื้อกว้าง
ก็เดี๋ยวยกขึ้นมาหน่อยนี่ไง
เพราะว่า
อ่ะเอาขึ้นมาอีกหน่อยนี่อ่ะ
หนาวมากหนาวแบบ อยากแต่งหน้าให้จุ่มเหมือนกันสนุกอ่ะ
อันนี้เหมือน
มาดิมา
รีเวอร์เกิน
เอาให้คิวให้เสร็จก่อน
แป๊บนึง เสร็จแล้วเนี่ย
ค่อยมาเติมให้จุ๋ม
ยืมคอนซีลเลอร์พี่บุ๋มหน่อย วิ
อุ้ย
คิวทำแตก ซื้อเกาหลีด้วย
ใช่ไง โกลอ่ะเพิ่งซื้อมาเล่าหลังเหรอ
ทำแตกไม่ขอโทษสักคำ
พี่บุ๋มมันไม่ได้แต่มันหลุดแต่ sorry ที่มันทำตก
เออก็ต้องบอกสิ
นึกออกปะ
มันไม่หลุดมันหลุดมันแตกไงมันแตกกระเด็นออกมาจากตูดมันเมื่อกี้อะ
Sorry จ้ะ
มันเล็กไปเหรอพี่จุ๋ม
ไปงานอะไรคะ
มันจะเข้าอันนี้ไงอันนี้ไม่ได้เอากระเป๋าคุณบุ๋ม
วันนี้น้องกบสวยผ่องมากครับบอก
เหมือนบริการเลยตอนเนี่ย ลูกเพชรมันงอมันจะหักเอา
จุ่มบอเหมือนบอดี้การ์ดที่ดูแล เครื่องเพชรคุณบุ๋ม
จริง ถูกไหมอย่างนี้ไหมคะ
พี่บุ๋มอยากได้คอนซีลเลอร์อะค่ะ
แล้วก็ล็อก
ล่างสุด
ที่การล็อกดูก่อน
หมายถึงคอนซีลเลอร์อะไรอ่ะ
คอนซีลเลอร์แต้มรอยสิวรอยเยอะมาก
เราใช้อะไรแต้มอ่ะ
แป้งหรือมี
กระเป๋านี้เปล่าวะ ต้องมาสามช่องถ้าแต้มร้อยสิบ
เร็วๆแม่
โอ้โหแป๊บนึงกำลังหยิบให้อ่ะ
ขอบคุณฮะ Thank you คุณเชกี
คิวดูไอ้นี่พี่บุ๋มหน่อยได้ไหม
อะไรหรอ
ตรงหู
ไม่
ได้
สวยนะหนูว่า
ได้เนาะ
สวย
มันเก๋
ได้เลยเนาะ
ใหญ่มันไม่
อืม
เออ
สวย
เข้ากับอันนี้
ได้ เปรี้ยวๆเยี่ยวๆ
อ๋อต้องใส่อะไรปะ พี่หนูว่าคอเราควรใส่
คอเหรอ
หรือ ว่า
Thank you คุณเชกี
หรือ คอมันควรใส่เพชร
ถ้าใส่คอต้องเอาเพชร
แต่หนูว่าเพชรเวอร์ไป
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะขึ้น